สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่ 847 377 แล้วก็ 2 ตัวได้ 50 สอบผ่านกันไหมครับ ก็ดีใจด้วยนะครับกับคนที่สอบผ่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่สอบไม่ผ่านนะครับ สู้ๆ มาทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลของอาจารย์ที่เข้ากันนะครับ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคนป.4 แนวทางของอาจารย์ด้านล่างมี 50 นะครับ ก็เข้าตรงๆ ต่อมาก็เป็นแนวทางของแอดซันเดย์นะครับแอดซันเดย์งวดนี้มี 05 นะครับ 05 ก็ลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับเลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีเลข 0 นะครับที่มา ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดล่างขวัญใจมหาชนของแอดกริดนะครับ แนวทางของอาจารย์มี 50 ตรงๆทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับ ชุดเต็มเหนือใต้ของอาจารย์มี 50 ทุกท่านลงไปด้านล่าง ต่อมาก็ 2 ตัวด้านล่างของแอดยืนบุญเลิศแอดยืนทำได้ 50 ตรงๆนะครับ ต่อมาก็แนวทางของอาจารย์ปีชา อาจารย์ปีชามี 50 ทุกท่านหวยออก 37750 ตรงๆนะครับ ถัดมาก็แนวทางของแอดยายผานะครับ คู่ท้ายบนล่างชุดเต็ม ยายผาทำได้ 05 มาตัวกลับทุกท่าน ใบนี้แนวทางของทิศธาตุตะโก เลขเด่นของอาจารย์มีเลข 5 2 ตัวมี 50 ตรงๆนะครับ ต่อมาก็แนวทางวัดดวงด้านล่างของหลวงปู่ชัย หลวงปู่ชัยมี 50 นะครับ มี 50 ต่อมาก็แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับ ชุดเด่นเหนือใต้ แนวทางของแอดศรีสะเกษมี 77 ทุกท่าน แนวทางกระดาษขาวก็มานะครับ มี 50 ใบนี้เป็นแนวทางของแอดมิดนะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ทำได้ 773 ทุกท่าน 773 ก็มาเป็นตัวกลับนะครับ หวยออก 377 ต่อมาก็แนวทางของแอดน้ำค้างนะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มี 50 ตรงๆ ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์โกย ข้อมูลบนหลุดนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน เด่นล่างของอาจารย์มี 0 แล้วก็ 2 ตัวมี 05 มาเป็นตัวกลับนะครับ ถัดมาก็ชุด 2 ตัวเหนือใต้ของแอดนางฟ้ามี 50 ตรงๆ ทุกท่าน มิสเตอร์บอลก็มานะครับ เลขเด่นคำนวณได้ 0 แล้วก็ 2 ตัวมี 05 มาตัวกลับ ต่อมาก็สรุปเหนือใต้ของ อ.พี ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มี 05 ทุกท่าน แนวทางใบนี้เป็นแนวทางของแอดบ้านนี้มีรัก มี 50 นะครับ เข้าตรงๆ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่าง เลขเด่นของอาจารย์มี 0 2 ตัวมี 05 ทุกท่านก็มาตัวกลับ ต่อมาก็ชุดสรุปเหนือใต้ของแอดนัน ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เข้านะครับ เลขเด่นได้ 0 2 ตัวมี 05 ถัดมาก็ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ มี 50 ทุกท่าน แนวทางของแอดยายตุ้มก็มานะครับ งวดนี้ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 05 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ